สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับ ก็อันนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นนะครับ เลิกงานมานะครับ ว่าจะมาหาเคาะปลากดหน่อยนะครับ แต่ก็ปรากฏว่านะครับ น้ำในคลองแห้งหมดเลยนะครับ โอ้ไม่รู้ทำไมน้ำแห้งแบบนี้ก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูหน้าประตูกันนะครับ ว่ามันเป็นอะไรนะครับเขาปิดประตูน้ำหรือเปล่านะครับ จะมาหาปลากดตอนเย็นนะครับ แต่ก็ปรากฏว่าน้ำแห้งนะครับ ครับยามเย็นนะครับ6 โมงเย็นอยุธยานะครับ น่างมลงไปงมหอย โอ้โห น้ำแห้งเลยนะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วน้ำยังเต็มอยู่เลยนะครับ น่าจะปิดประตูน้ำใหญ่นะครับ อ๋อ ปิดประตูน้ำครับ ปิดประตูน้ำไว้ด้านบนนะครับ น้ำด้านบนเต็มหมดเลยนะครับ น่าจะปิดลอกคลองนะครับ ตรงท้ายๆนะครับ ตรงท้ายลงประตูน้ำไปนะครับ น่าจะมีการลอกคลองนะครับ เลยปิดน้ำก่อนนะครับ โอ้ตรงนี้เหมาะมากเลยนะครับ โอ้น้ำเยอะอันนี้น่าตก ไม่ได้เอาลำขนมปังมานะครับ ต้องรอวันหยุดเลยนะครับ หาข้อปรากฏตามหน้าท่อหน่อยกันนะครับ เลิกงานมาถึงบ้านก็6 โมงเย็นแล้วนะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มืดแล้วนะครับ ก็จะถ่ายคลิปลงน้อยหน่อยนะครับ ก็ต้องทำงานนะครับ มีงานประจำนะครับ ก็พยายามหาคลิปลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับ มาดูหมายเดิมนะครับ กลับมาดูอีกครั้งกันนะครับ แล้วเรามาตกนะครับไอ้มันมีขวดไอ้ยาฆ่าหญ้านะครับ ปิดหน้าท่อหลายขวดเลยนะครับ พอมาตกหลังๆมาปลาไม่เข้านะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้นานแล้วเดี๋ยวมารอดูรอบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมารอติดตามรับชมนะครับนี่ครับ ถึงหมายหน้าท่อแล้วนะครับ แต่ผักเยอะนะครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ ก็อันนี้ตอนเย็นนะครับของวันพฤหัสนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองตกปลากดนะครับ ด้วยคันไม้ไผ่นะครับ มาครับกลัวเสียเวลานะครับ มารอติดตามรับชมนะครับ ว่าจะได้ตัวไหมนะครับ ก็เวลามีน้อยนะครับ มาก็จะ6 โมงแล้วนะครับ งานเลิก5:15นะครับ ก็กว่าจะฝ่าไฟแดงมาได้แต่ละไฟแดงนะครับ มาถึงบ้านก็จะมืดเลยนะครับ เหยื่อที่ใช้เป็นม้ามนะครับ เป็นม้ามหมูนะครับ ที่หมักไว้นะครับ อันนี้ม้ามหมูหมักกับไข่ไก่นะครับ วันนี้ไม่ได้ใช้ไข่เป็ดหมักนะครับ ก็หมักไข่ ไอ้ม้ามหมูไข่ไก่แล้วก็ใส่น้ำปลากะทินะครับ อันนี้หมักไว้นานแล้วนะครับ ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ จะได้ไม่มีกลิ่น พอเราจะใช้เราก็แบ่งมานะครับ อันนี้ก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับ ไม่ให้กลิ่นมันแรงนะครับ เวลาตกแล้วมันติดมือนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปติดตามดูด้วยกันนะครับ ครับหมายก็จะเป็นหน้าท่อแบบนี้นะครับ เป็นท่อส่งน้ำนะครับ ถ้าเคาะปลากดก็จะดูตามหน้าท่อนะครับ ท่อส่งน้ำแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ตามหน้าท่อนะครับ แต่ดูแล้ว ผักแน่นเลยนะครับ ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห ผักแน่นเลยนะครับ เดี๋ยวหาช่องลงก่อนนะครับ ทำไมผักมาอยู่ตรงนี้หมด ทำไมผักไม่ไหล ลองดูนะครับ เป็นการเคาะปลากดนะครับ ด้วยเหยื่อม้ามหมูนะครับ หมักกับไข่นะครับ หมายนี้ห่างหายไปนานแล้วนะครับ ไม่ได้มาตกนะครับ มีนะครับ มีดึงอยู่นะครับ ครับ มาแล้วครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มแล้วนะครับ <laughs> ไวมากนะครับ เดี๋ยวไปเอาถังกันนะครับ เอาละครับ จัดไปแล้วนะครับหนึ่งแต้มแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงท้ายบ้างนะครับ เมื่อกี้ไปเล่นทางนู้นมานะครับ เสียดายนะครับ ผักมันปิดนะครับ ปิดหน้าท่อนะครับ ตัวใหญ่ๆน่าอยู่ในท่อนะครับ มาแล้วครับอุ้ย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  ล่วงครับล่วงครับล่วงครับโอ้ย ล่วงหมดแล้วครับ โอ้ย หลุดแล้วครับ แหม จะตะครุบก็อันตรายนะครับไอ้ กลัวเงี้ยงมันนะครับ ไม่กล้าตะครุบนะครับ ระมัดระวังนะครับบางคนตกใจนะครับกลัวปลาหลุดนะครับ รีบตะครุบเนี่ย ได้ปักมือนะครับ ปลากดค่อนข้างอันตรายนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ มีตัวเป็นโดนนะครับเคาะแบบนี้นะครับ เมื่อกี้พลาดนะครับ ล่วงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวลองท้ายดูนะครับ ลองตรงท้ายดูหน่อยนะครับ แต่ปลามันน่าอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวมาลองทำให้ดูนะครับ ว่าการเคาะปลากด มันเคาะแบบไหนกินแบบไหนนะครับ เคาะซ้ายเคาะขวานะครับ เหยื่ออย่าให้ถึงพื้นดินนะครับ ให้มันลอยจากพื้นมาหน่อยนะครับ โอ้ไม่ทันนะครับ โอ้ ทำไมไม่ติดทำไมไม่ติดเดี๋ยวขออนุญาตดูเหยื่อกันนะครับ หลุดสองรอบแล้วนะครับ มันลากเข้าไปในท่อเลยนะครับไอ้เก้ ลองใหม่นะครับ เก็บมันลากเข้าไปในท่อเลยนะครับ มันลากวิ่งมาในท่อเลยนะครับ ไม่ติดนะครับสงสัยตัวเล็กนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อกันนะครับ พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วนะครับ อากาศยามเย็นนะครับ ตกปลากดด้วยคันไม้ไผ่นะครับ เปลี่ยนเหยื่อแล้วนะครับ ลองด้านหน้าอีกทีนะครับ
รอคนหว่านแหออกหมดก่อนเห็นเลย
เปลี่ยนแผนนะครับตอนนี้ใช้เหยื่อหมักนะครับเมื่อกี้ไปเคาะดูแล้วนะครับไม่ได้นะครับ ได้ครับได้ตัวหนึ่งนะครับ ได้หนึ่งตัวหลุดหนึ่งตัวนะครับ มาลองเช็คหมายดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เปลี่ยนแผนนะครับ ใช้เหยื่อหมักแล้วนะครับ
หนึ่งกินหนึ่งกล่องนี่
ท้ายท่อน้ำแห้งนะครับ ตอนนี้จะตกด้านบนนะครับ เริ่มค่ำแล้วนะครับ ต้องรีบลงกันนะครับ
ครับ
รอแหขึ้นกัน
ใช่
จะมีปลาขึ้น
ปลามันขึ้นอยู่เพราะผมเอาเลือดเอาอ่อยมาอยู่เนี่ย
เหรอ
แต่รออย่างเดียว ตอนนี้คนขึ้นหมดแล้วแป๊บเดียวคนนะเอ้า เดี๋ยวรอเจ้าเก็บก็เปิดท่อสูบน้ำออกมามันเหมือนเดิม พี่ไปยังครับ97
ที่ไหนนะ
97เสนานะครับ
อ๋อเมื่อก่อนไปอยู่ เคยไปเหมือนกันเหรอ
เคยไปครับไปแป๊บเดียวนะได้โล2 โลได้แป๊บเดียว
เหรอ
ครับ ปลามันแบบมันเดือดครับ
จะดีใช้นั่นไส้ปลานิลอ่ะ
เออแต่ก่อนตอนอยู่ชัยภูมิอะผมใช้ไส้ปลานิล
ไส้ปลานิลตก
ผสมหัวเชื้อ
ไส้ปลานิลจะไว คนพลัดถิ่นหากินหลังคัน นั่นแหละ
ใช่
ใช่ ไม่นอก
ตอนอยู่ชัยภูมิ
ครับก็สำหรับเย็นนี้นะครับตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่ม 20แล้วนะครับ เดี๋ยวคงต้องกลับเข้าบ้านแล้วนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องทำงานต่อนะครับ ก็มาลองเล่นๆดูนะครับตอนเย็นนะครับเวลามีน้อยนะครับเลิกงานมาถึงก็6 โมงแล้วนะครับ6 โมงทุ่ม อันนี้ก็ทุ่ม 20จะทุ่มครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปหา ผมหาข้าวกินพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ต้องทำงานต่อนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาหาตกให้ท่านผู้ชมดูใหม่อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้มาก็ผิดหวังนิดนึงนะครับ มาหาตกปลากดนะครับแต่ว่าปรากฏว่าน้ำในคลองประตูน้ำปิดนะครับน้ำแห้งนะครับ ก็ที่ตกมานะครับ ก็หลุดไปหนึ่งนะครับ ได้มาหนึ่งนะครับหนึ่งแต้มครับปลากดนะครับ ก็ตัวไม่โตเท่าไหร่นะครับตัวเดียวนะครับเดี๋ยวจะปล่อยนะครับ ปล่อยให้มันโตใหญ่กว่านี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาเอามันนะครับ เดี๋ยวทำเครื่องหมายไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะปล่อยลงน้ำนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมนะครับขอบคุณ มากๆนะครับ ก็ คนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ หนึ่งแต้มนะครับ อีกแต้มหนึ่งหลุดนะครับ ตะครุบไม่ทันนะครับไม่กล้าตะครุบนะครับนี่ครับตรงนี้อันตรายนะครับเงี่ยงมันนะครับ เผลอๆบางทีตกใจไปตะครุบมันนะครับปักมือมานี่ต้องไปเอาออกที่โรงพยาบาลนะครับ อันตรายนะครับปลากด ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและการรับชมนะครับคนพลัดถิ่นหากินหลังคันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ มืดแล้วนะครับเดี๋ยวต้องเข้าบ้านแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ